อีกหนึ่งขั้นตอนครับก็คือขั้นตอนสำคัญครับขั้นตอนการกรอกมันใส่ถุงครับ อันนี้คือเปลือกล่างของมันนะครับรับมาจากโรงแป้งแถวกาฬสินธุ์นะครับ ที่อำเภอสมเด็จ หรือว่าแถว มหาสารคามก็ที่ บรบือนะครับ อันนี้คือ กรรมกรนะครับ กรรมกรจากของฟาร์มสมบัติฟาร์มนะครับ อันนี้คือคนงานนะครับ
เดี๋ยวจะแบกอันนี้ขึ้นก่อนเดี๋ยวแบกขั้นตอนนี้ไหม
นะครับ ก็จะมีคนแบกไปไว้ตรงจุดเพื่อเตรียมในการเทครับเทน้ำ
เข้าตากรรมกร
หมักยีสต์นะครับ อันนี้เปลือกล่างของมันนะครับ คุณพังเดชครับ เราต้องใช้ กี่กิโลครับต่อถุงครับ
เดี๋ยวไม่เอาก่อนเดี๋ยวสาย
ต้องใช้กี่กิโลครับ
อ๋อประมาณ 40 กิโลครับ
40 กิโลนะครับ
เดี๋ยวผมจักซื้ออ่ะ
ทำไมเราต้องใช้ถุงพลาสติกกับกระสอบครับ ใช้กระสอบหรือถุงอย่างเดียวเพราะอะไรครับเพื่ออธิบายให้ทราบนะครับ
ให้คนอื่นอธิบาย
ก็คือว่านะครับถ้าเราใช้แต่กระสอบครับกระสอบมันจะมีรูรั่วครับน้ำหมักของยีสต์นี่ มันอาจจะซึมลงไป ข้างล่าง อาจจะไม่โดนพวก เปลือกล่างของมันอาจจะโดนน้อยทำให้การสร้างครับสร้างโปรตีนหรือว่าสร้าง ให้ยีสต์เกิดการขยายตัวครับ ยากขึ้นนะครับ อีก3 คนตรงนั้นครับ จะเป็นคนงานครับที่ข้ามฝั่งลาวมานะครับ อันนี้ยังไม่ทำวีซ่าครับ อันนี้ครับ อันนี้ข้ามฝั่งมาจากบุรีรัมย์ครับ กระลืมมองซุ อะไรครับ
เฮ้ยอย่าพูดนะเดี๋ยวสู่วิ่งดำอยู่พอแล้ว
เดี๋ยวเราจะเซฟแบตไว้เอาไว้ตอนทีนะครับ
ไม่เพื่อน
พอแล้วเอาไว้ตอนที่เลย